ซื้อคันนี้ไปประหยัดไปแล้วถึง แปดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท ปี สองพันสิบแปด รับประกันไมล์แท้ หกหมื่นสี่พัน กิโลเมตร สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกันกับผมเช่นเคยนะครับนัทศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับนัทพาชมรถอเนกประสงค์ SUV นะครับคันนี้เลยนะครับเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับนัทรีบนำมารีวิวก่อนนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหา Mazda CX-5 คันนี้นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับรุ่น สองจุดสอง XD นะครับเกียร์ออโต้นะครับรถสวยไมล์แท้นะครับ หกหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับผมรีบนำมารีวิวก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับถ้าซื้อรถใหม่ป้ายแดงนะครับออกห้างมาถึง หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับกับราคาพิเศษนะครับจับต้องได้นะครับฟรีดาวน์กันไปเลยเราขายเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับซื้อคันนี้ไปนะครับประหยัดไปแล้วถึง แปดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับโปรโมชั่นของ Mazda CX-5 คันนี้นะครับลูกค้านะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนซื้อง่ายจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับออกง่ายทุกอาชีพไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ ซื้อรถที่นี่นะครับไม่ต้องกังวลนะครับเราคัดสรรรถเข้ามาเป็นพิเศษนะครับตัวถังโครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับมีใบรับประกันการตรวจสภาพทุกคันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับการันตีไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำนะครับจากบริษัทวันดูคาการันตีมีใบ cer ให้ลูกค้าดูอย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราไปชม OPTION กันเลยนะครับว่า Mazda CX-5 คันนี้นะครับรุ่น สองจุดสอง XD เกียร์ ออโต้ ปี สองพันสิบแปด คันนี้ได้ OPTION อะไรมาบ้างนะครับและรถสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เรามาชม OPTION ของเจ้า Mazda CX-5 คันนี้นะครับรุ่น สองจุดสอง XD ปี สองพันสิบแปด นะครับว่าได้ OPTION อะไรมาบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับกระจังหน้าสีดำนะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับตรงขอบนี้เลยนะครับแบบโครเมียมเลยนะครับด้านกันชนหน้านะครับด้านบนสีเดียวกันกับตัวรถนะครับด้านล่างเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ ข้างหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับกะระยะนะครับสี่ตำแหน่งนะครับตรงนี้หนึ่งตำแหน่งนะครับข้างหน้าสองนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับตรงนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับด้านบนนะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟส่องสว่างนะครับแบบ แอล อี ดี นะครับ ล้อนะครับเป็นล้อแม็กกันรอยสีเงินนะครับ ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ ระบบเบรก ABS ดิสเบรกสี่ล้อนะครับสำหรับ Mazda CX-5 คันนี้นะครับ ถัดมานะครับ ด้านกระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ ปรับไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้าเลยนะครับ คิ้วซุ้มล้อนะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ แล้วก็ประตูนะครับ สองฝั่งนะครับ ตกแต่งด้วยคิ้วพลาสติกนะครับ สีดำด้านนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตกแต่งด้วยคิ้วพลาสติกสีดำด้านนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนด้านมือเปิดนะครับที่ได้มานะครับ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มาพร้อมปุ่มกดนะครับ ปลดล็อกล็อกรถนะครับ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ เรามาชมด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายกันชนนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ มาพร้อมเซ็นเซอร์นะครับ ด้านหลังสี่ตำแหน่งเหมือนกันนะครับ ตรงนี้หนึ่งตำแหน่งนะครับ ตรงนี้หนึ่งตำแหน่งนะครับ ตรงนี้หนึ่งตำแหน่ง แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกหลังนะครับ ถัดมานะครับ ด้านฝาท้ายนะครับ มีโลโก้ Mazda นะครับ แบบโครเมียมนะครับ ตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็รุ่นของเขานะครับ CX-5 นะครับ รุ่นนี้นะครับ มีกล้องหลังมาพร้อมนะครับ จากศูนย์เลยนะครับ ถัดมาด้านบนนะครับ ก็จะมีนะครับที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ สปอยเลอร์หลังสีเดียวกันกับตัวรถ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ส่วนเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ บอดี้ตัวถังเดิมนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมออปชันด้านในกันต่อนะครับ ว่า Mazda CX-5 คันนี้นะครับ มีออปชันอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ออปชันฝั่งคนขับนะครับ เริ่มจากเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ สามารถปรับระดับได้แปดทิศทางนะครับ ปรับด้วยไฟฟ้าเลยนะครับ สะดวกสบายนะครับ ต่อการขับขี่นะครับ ถัดมานะครับ ด้านบนนะครับ มีปุ่มกดนะครับ ตัวระบบ i-stop นะครับ ขณะจอดนะครับ รถจะดับนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ตัวเซ็นเซอร์ลมยางนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวกันลื่นไถลนะครับ ระบบควบคุมการทรงตัวของรถนะครับ แล้วก็มีตัวปุ่มกดนะครับ ระบบเตือนจุดอับสายตานะครับสำหรับ Mazda CX-5 นะครับ รุ่น สองจุดสอง XD คันนี้นะครับ ถัดมาด้านบนนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังแท้นะครับ มาพร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ cruise control ฝั่งนี้นะครับ ลูกค้าสามารถนะครับ ปรับ ปรับเสียงนะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ รับสายโทรศัพท์นะครับ แล้วก็สั่งการด้วยเสียงนะครับ ได้ตรงพวงมาลัยเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมความเร็วนะครับ เดินทางไกลนะครับ ไม่เหนื่อยล้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันครับว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะครับสำหรับกุญแจนะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ มาพร้อมปุ่มกดนะครับ ปลดล็อกล็อกรถนะครับ ปุ่มกด Start Engine อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ลูกค้าเหยียบเบรกกดปุ่มได้เลยครับ ไมล์นะครับ เป็นไมล์แบบดิจิตอลนะครับ คันนี้นะครับ วิ่งมาเพียง หกหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ รถสวยจริงนะครับคันนี้ ถัดมานะครับ ด้านเครื่องเล่นนะครับ มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนนะครับ พร้อมแอปพลิเคชันนะครับ ถือว่าครบมากนะครับคันนี้ ไม่ว่าจะเป็นระบบการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี ดี วี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ มาพร้อมกล้องนะครับ รองรับ Apple CarPlay นะครับ รุ่นนี้นะครับ ระบบการเตือนนะครับ เซ็นเซอร์หน้าหลังเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ถัดมานะครับ ด้านแอร์นะครับ เป็นแอร์ออโต้นะครับ ลูกค้าสามารถปรับแยกอุณหภูมินะครับ ได้ทั้งสองฝั่งเลยครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวปุ่มปลั๊กเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าลูกค้าไม่อยากให้เตือนนะครับ ก็กดปุ่มนะครับ เดี๋ยวไฟก็จะดับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้เตือนเซ็นเซอร์เตือนนะครับ ลูกค้าสามารถกดปุ่มได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ หัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังและโครเมียมนะครับ ด้านข้างนะครับ ส่วนคอนโซลเกียร์นะครับ ก็จะมีตัวควบคุมนะครับ เครื่องเล่นนะครับ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยน ควบคุมเครื่องเล่นได้ตรง คอนโซลเกียร์ได้เลยนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนถุงลมนิรภัยนะครับ คันนี้มาพร้อมนะครับ ทั้งหมดนะครับ ห้า ใบนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถ Mazda CX-5 คันนี้นะครับ สามารถนัดดูรถนะครับ ได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย ห้า ตลาดรถกลางคืน เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ และสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับ ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี่เลยนะครับ ก่อนจากกันไปสำหรับ อี พี นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถเข้าใหม่ของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน อี พี หน้านะครับ ว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นัดลาไปก่อนและพบกับนัดได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ